สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหานะครับที่ว่าโพสต์กับสตอรี่นะครับไม่มีปุ่มเปิดสาธารณะนะครับ ปัญหานี้นะครับสามารถแก้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมนะครับ ไปมุมบนนะครับ ถ้าอยู่หน้าโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ไปมุมบนนะครับ จะมีเครื่องหมายชี้ไปทางซ้ายนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปมุมบนขวามือนะครับ จะมีขีด3ขีดเนาะนะครับ ให้คลิกตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มาหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เลื่อนลงมาหาคำว่าโพสต์เลยนะครับ จะเจอคำว่าโพสต์ตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปกดคำว่ารวมสาธารณะเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายนะครับ ในที่นี้ของผมนะครับ มีปุ่มสาธารณะอยู่แล้ว จะไม่มีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ ไม่มีปุ่มเปิดสาธารณะนะครับ หรือโพสต์กับสตอรี่มันไม่มีขึ้นคำว่าเปิดสาธารณะนะครับ มันจะมีข้อความขึ้นว่า รวมสาธารณะเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายนะครับ จะขึ้นแบบนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดไปเลยนะครับพอกดเสร็จแล้วนะครับ ให้ลอง นะครับผม ให้ลองกดคำว่าสตอรี่ใหม่ดูว่ามันจะเป็นสาธารณะไหมนะครับ ลองเข้าไปที่สตอรี่หรือไปที่โพสต์นะครับ ว่ามีปุ่มสาธารณะไหมนะครับ หลังจากนั้นก็ผมเชื่อเลยว่าขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้ากดตามที่ผมบอกนะครับ รวมสาธารณะเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วก็ไปสตอรี่นะครับ หรือโพสต์ก็ได้ครับผมหน้าโปรไฟล์นะครับ มันก็จะมีคำว่าสาธารณะแน่นอนนะครับผมเนี่ยครับ แบบนี้นะครับผมโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนติดปัญหานี้อยู่นะครับ ที่ว่าโพสต์กับสตอรี่ไม่มีปุ่มเปิดสาธารณะให้นะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ถ้าได้ผลหรือยังไม่ได้ผลยังไงนะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ ผมจะได้รู้นะครับ ถ้าไม่ได้ผลคอมเมนต์บอกเลยครับ ผมจะได้หาวิธีมาเพิ่มให้อีกทีนะครับ แต่ผมรวมๆดูแล้วน่าจะได้ผลนะครับ ถ้าทำตามที่ผมบอกเนาะโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ